พั่วนะคะ พั่วโกยค่ะ เข้าด้ามไม้ลงสีสวยงามนะคะความยาวอยู่ที่หนึ่งเมตรยี่สิบเซนนะคะด้ามไม้เนื้อแข็งอย่างดีนะคะเพิ่มลงสีสวยงามกริบกริบไม่เหนียวติดมือนะคะ อ่าอันนี้เป็น เตรียมตัวส่งร้านวัสดุก่อสร้างนะคะทางโรงงานเราขายส่งนะคะส่งทั่วไทยนะคะโรงงานคุณหมวยนะคะอยู่บางบัวทองจังหวัดนนทบุรีค่ะสนใจสินค้าสั่งผลิต ลงร้านค้าได้เลยค่ะราคาส่งสวยๆไปต่อได้ไม่ยากเลยนะคะคุณลูกค้าค่ะ ค่ะยังไงก็ฝาก ผลงานของหมวยไว้นะคะเบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า สอง ห้า นะคะหรือ add Id Line หมวยได้นะคะ Id Line อ่า annyhanafee นะคะสะกดไม่ได้ยังไงโทรมาหาหมวยเดี๋ยวหมวย add หาคุณลูกค้าได้เลยค่ะโอเคนะคะย้ำค่ะ Id Line นะคะ A W N Y F A N A F E E ค่ะตามตัวค่ะ annyhanafee นะคะแล้วเราเจอกันคุยกันในไลน์ได้เลยค่ะส่งรูปเพิ่มเติมให้ทุกค่ะทุกทุกอย่างทุกทุกอย่างที่คุณลูกค้าต้องการเพิ่มเติมก่อนสั่งสินค้านะคะค่ะกับขอบพระคุณมากค่ะ